ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ถ้าชื่อครูหนิงนี่คือว้าวสุดๆเซอร์ไพรส์มาก จากที่ไม่เคยเจอครูหนิงนี่คือเจอแล้วแบบว่า เอ้ยครูประกบแบบคบประงมให้แบบ คุณต้องเป็นคุณมาหาครูหนิงแล้วคุณต้องเป็น
แน่นอนค่ะความรู้ตรงนี้นะสามารถที่ช่วยให้ผู้คนได้เปลี่ยนชีวิตได้จริงๆนะอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ติดตัวเราไปตลอดนะ
คือเสียดายคนที่ไม่ได้มา เป็นศาสตร์แม่มดที่บอกได้เลยค่ะ บนโลกใบนี้ไม่มีใครก๊อปปี้ได้
กัวซาเนี่ยคือแบบตรงไหนที่แบบว่ามือเราไม่ไปนะ ตรงไหนที่มีพังผืดนะโอ้ใช้กัวซานะคะสะกิดเบาๆเลยเราจะรู้สึกเลยค่ะ
လွတ်လာချေတကယ်လို့နုပြအသားရည်လှပစေချင်ရင်စာမဲ့မို့မမေ့နဲ့နော်
ไม่ต้องไปโดนบี้หมอโบท็อกหรือว่าร้อยไหมเลยนี่ค่ะพลังฝ่ามือ โดยครูแม่หนิงสุดยอดระดับโลกเลยนะคะ มาสอนพวกเราเนี่ยค่ะ สอนละเอียดสุดยอดมากเลยค่ะ ใครไม่เรียนคุณพลาดมาก
ศาสตร์แม่มดเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกนะคะที่รัก 56 แล้วนะคะ ได้หน้าดีๆกลับมาคืนนะคะ เหนียงก็หายไป
โอ้ศาสตร์นี้ครับใครไม่เรียนโค้ชเช่บอกเลยว่าพลาดมากๆครับ ตอนนี้มีลูกค้าจองคิวหมอของเราเต็มทุกคนหมดแล้ว
เป็นการเรียนที่เข้าใจง่ายมากและเอาไปส่งต่อให้กับผู้คนที่อยากมีหน้าฉ่ำวาวเป็นสาวเกาหลีนะคะ แล้วก็เอาออกไปทำอาชีพได้จริง ๆ ค่ะ
อันนี้เป็นใบหน้าที่ได้ทำ BB Go มานะคะ นี่เนียนใสมากแล้วก็ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ คนที่มีหน้าร้านนะคะให้มาเรียนนะคะศาสตร์นวดแม่มดนะคะ อาชีพที่ สร้างรายได้นะคะ หลักแสนต่อเดือนค่าเรียนถูกมากแฟรนไชส์ถูกมากๆ มีลูกค้าจองแล้ว
คือไม่ผิดหวังจริงที่มาเรียนสถาบันนี้นะคะ สอนตัวต่อตัว เรียนหมดทุกอย่างเลยค่ะสามศาสตร์มั่นใจค่ะ
เพียงแค่ 1 วันนะคะ มีผิวฉ่ำวาวและสามารถสร้างรายได้ทันทีเมื่อออกจากคลาสไปค่ะ
ได้มาเรียนนะคะบีบีโกหน้าใสกับครูแม่หนิงของเรานะคะ ครูสอนดีจับมือสอนนะคะ ใครที่ไม่เป็นนะคะ ก็สามารถทำได้เลย
ประทับใจมากเลยค่ะ สอนแบบจับมือทำเลยนะคะ แล้วคุณสามารถที่จะไปสร้างรายได้ได้ทันทีนะคะ รีบเข้ามาเรียนกันเลยนะคะ
คือเรียนวันเดียวค่ะ จบออกไปสามารถสร้างรายได้ได้เลยนะคะ ขั้นต่ำเดือนละ 100,000
ไม่เป็นตรงไหนลงจุดตรงไหนไม่ได้ครูไม่ปล่อยมือเลยค่ะ
โหวันนี้สุดยอดมากค่ะทุกคนใครที่อยากจะสร้างอาชีพใครอยากมีอาชีพใครอยากมีรายได้ ที่คุณสามารถทำได้ทุกที่ คุณสามารถสร้างรายได้หลักแสนต่อ1 เดือนค่ะ
เราสองคนหลักแสนแล้วค่ะนะคะสำหรับศาสตร์การนวดหน้าแม่มดนะคะศาสตร์นวดด้วยพลังฝ่ามือ เราเป็นศาสตร์ที่ให้คุณยกกระชับเรียวหน้านะคะ สอนคุณให้ยกกระชับเรียวหน้า แล้วก็ปั้นหน้าเด็กนะคะ ปั้นโหนกได้ไหม
ปั้นโหนกได้
ปั้นคางแหลมได้ไหม
แหลมได้ค่ะ
ผลักสิวออกเป็นกองๆได้ไหม
โอ้ย บอกว่าสุดยอด
คุณเคสเปลี่ยนเป็นคนใหม่ด้วยพลังฝ่ามือศาสตร์นวดแม่มดมีที่นี่ที่เดียวนะคะ
สถาบันอยู่ที่ปทุมธานีคลอง3คลองหลวงค่ะ ติดต่อคนที่แชร์วิดีโอนี้ไปได้เลยค่ะ